ปังสุดๆ เอมมี่มรกตอวดหุ่นแซ่บโชว์ความเซ็กซี่ไม่มีแผ่ว ทำเอาเหล่าแฟนๆร้องว้าวไปตามๆกันเมื่อคุณแม่สุดแซ่บเอมมี่มรกตขออวดความเป๊ะปังกับแฟชั่นสุดซี้ดโชว์รูปร่างสุดเฟิร์มไม่บอกนี่หรือหุ่นคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างล่าสุดคุณแม่เอมมี่ก็ออกมาสาดความแซ่บแบบไม่มีแผ่วด้วยการลงรูปโชว์ให้เห็นซิกแพคเป็นกล้ามลอนสวยเผยให้เห็นหุ่นสุดแซ่บซี้ดสวยสับทะลุอนูอกอึมกระแทกตาไม่แปลกใจที่สามีทั้งรักทั้งหลงงานนี้หลังจากที่ชาวโซเชียลได้เห็นภาพสุดเซ็กซี่ของสาวเอมมี่ต่างก็พากันแห่กดไลค์กดหัวใจคอมเมนต์กันแบบล้นหลามเป็นใครจะอดใจไหวสวยเป๊ะขนาดนี้มีลูกแล้วอย่างสวยแซ่บขนาดนี้